เราขอชวนแฟนๆ SpokeDark มาใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้นนะคะ ด้วยการมาเป็นผู้สนับสนุนของเราค่ะ เพียงกดปุ่ม Become a Supporter และรับสิทธิพิเศษในการดูคลิปแบบ Exclusive นะคะ พร้อมลุ้นรับของพรีเมียมค่ะ ใครสนใจกดลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างนะคะ SpokeDark ที วี กดไลค์ก็รัก กด Support ยิ่ง love ค่ะก่อนอื่นเรามาลองทำโพลกันดูนะคะ เป็นโพลที่สนุกมากเลยค่ะ อยากจะถามคุณว่าคุณทราบหรือไม่ว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยสร้างไว้ป้องกันใครค่ะ กด หนึ่ง สหรัฐอเมริกา กด สอง ชนเผ่าเร่ร่อน กด สาม คอมมิวนิสต์ค่ะ กดเลยค่ะกำแพงหรือรั้วนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติมากในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อาจจะปกติจนเราอาจจะไม่ค่อยนึกถึงรั้วหรือกำแพงในแง่ที่ว่ารั้วและกำแพงนี้เนี่ยเป็นประดิษฐกรรมที่มีอิทธิพลสำคัญในการพัฒนาอารยธรรมมนุษย์เลยค่ะ มีนักประวัติศาสตร์กล่าวไว้นะคะว่าหากไม่มีกำแพง งานวรรณกรรม หรือสิ่งประดิษฐ์สำคัญสำคัญอย่างเช่นดินปืนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดเลย โอ้โห มันสำคัญขนาดนั้นเลยนะคะเนี่ยถ้าใครที่เคยเล่นเกมยุทธศาสตร์ Age of Empires นะคะก็อาจจะพอนึกออกนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันที่สำคัญของกำแพงเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นบุกเข้ามาในดินแดนของเรา มาทำร้ายและยึดทรัพย์สินของเราไปได้ พอมีกำแพงแล้วเนี่ยคนที่อยู่ภายในกำแพงเนี่ยก็จะสามารถดำเนินชีวิตมีอาชีพอื่นๆได้ โดยที่ไม่ต้องมาคอยรอแต่จะจับอาวุธขึ้นต่อสู้ผู้รุกรานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ อารยธรรมมนุษย์เนี่ยจึงเริ่มพัฒนาต่อไปได้ คิดไปคิดมาก็จริงนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าบ้านไม่มีรั้ว ก็คือเหมือนเป็นบ้านที่ตั้งอยู่โดดๆเนี่ยก็คงจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ วันๆเนี่ยก็คงจะหมดไปกับการแบบนั่งส่องหวาดระแวงนะคะ ว่าจะมีคนที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยเข้ามาในบ้าน ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เป็นอันทำงานทำการอย่างอื่นๆนะคะพอบ้านมีรั้วแล้วเนี่ยเราก็อาจจะค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเออไปปลูกต้นไม้ไหมปลูกดอกไม้ไหมเลี้ยงแมวหรือแต่งบ้านอะไรทำนองนี้ปกติเนี่ยเราจะเห็นกำแพงในรูปแบบที่ปิดล้อมพื้นที่บริเวณหนึ่งใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่ากำแพงของบ้านหรือกำแพงเมืองของเมืองเก่าต่างๆ แต่ว่าก็มีกำแพงอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เป็นเพียงกำแพงแผ่นเดียวแบบยาวๆนะคะ อย่างเช่นกำแพงที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยกำลังพยายามจะสร้างที่ชายแดนสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกนะคะ เพื่อหวังว่าจะลดจำนวนผู้อพยพและยาเสพติดที่ถูกเคลื่อนย้ายเข้ามาข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายนะคะ หรือว่าถ้าเผื่อว่าใครเป็นแฟนของ Game of Thrones ค่ะ ก็น่าจะจำกำแพงน้ำแข็งในซีรีส์ที่สร้างขึ้นมาได้นะคะ เพื่อป้องกันวิถีชีวิตของประชาชน ไม่ให้คนที่อยู่นอกระบบการปกครองของอาณาจักรเนี่ยหรือว่าที่เขาเรียกว่า wildlings เนี่ยเข้ามาสร้างความไม่โอเคให้กับประชาชน สาระสำคัญของกำแพงประเภทนี้นะคะ ไม่ใช่การปกป้องคนฝั่งหนึ่งจากคนอีกฝั่งหนึ่งซะทีเดียวนะคะ แต่น่าจะมีนัยยะทางการเมืองนะคะ ที่กำแพงประเภทนี้สะท้อน กล่าวคือเป็นกำแพงที่แบ่งแยกคนสองฝั่งอย่างชัดเจน และปฏิเสธการมีส่วนร่วมของคนฝั่งหนึ่งในอีกฝั่งหนึ่งอย่างเด็ดขาดเมื่อพูดถึงกำแพงประเภทนี้นะคะ กำแพงที่เราควรจะทำความรู้จักมากๆที่สุดเลยเนี่ยก็คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองค่ะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นกำแพงที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะคะ และเก่าแก่เกือบ สองพัน ปีเลย บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยเป็นผู้ที่สั่ง การให้สร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยไม่ใช่คนแรกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวที่สร้างกำแพงเมืองจีนค่ะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยได้รับการบูรณะอย่างต่อเนื่องนะคะ ในห้วงเวลา สองพัน ปีที่ผ่านมาค่ะ หลักๆนะคะกำแพงเมืองจีนเนี่ยมีอยู่ สาม เวอร์ชันค่ะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยสร้างในสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้นะคะ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สร้างในสมัยราชวงศ์ฮั่นค่ะ ส่วนกำแพงที่เราไปเยี่ยมชมกันได้ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วนะคะ ที่สร้างในสมัยราชวงศ์หมิง กำแพงเมืองจีนแต่ละเวอร์ชันเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วทำไมในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยยังมีการสร้างกำแพงเมืองจีนอยู่อีกนะคะ และในท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังถูกชาวแมนจูเนี่ยเข้ามารุกรานแล้วก็ล้มล้างราชวงศ์หมิงไปแล้วก็จัดตั้งราชวงศ์ชิงขึ้นมาแทนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังกำแพงเมืองจีนกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องตระหนักก่อนนะคะว่าวิถีชีวิตแบบอยู่ติดที่นะคะ มีแปลงทำเกษตรกรรมที่แน่นอน สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยเป็นเพียงวิถีชีวิตหนึ่งนะคะ ในวิถีชีวิตอันแสนจะหลากหลายในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะ และอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือมูลเหตุแห่งการสร้างกำแพงเมืองจีนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดจากการใช้ชีวิตแบบอยู่ติดที่ของชาวฮั่นค่ะ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์หลักของสังคมจีนในปัจจุบันนะคะ ซึ่งชาวฮั่นที่อยู่ติดที่เนี่ยนะคะ สร้างกำแพงขึ้นเพื่อป้องกันการเข้ามาของชนเผ่าเร่ร่อนจากภาคเหนือนะคะ ในช่วง สองพัน ปีที่ผ่านมาค่ะ เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วนะคะ ในลุ่มแม่น้ำหวงนะคะ หรือที่เรียกว่าจงหยวนเนี่ยเริ่มมีวิถีชีวิตแบบอยู่ติดที่ปรากฏขึ้นค่ะ เนื่องจากมนุษย์เนี่ยค้นพบวิธีการทำการเกษตรนะคะ การมีไร่นาเป็นที่เป็นทางเนี่ยหมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยจะอยู่กันอย่างเป็นที่เป็นทางด้วยนะคะ ส่วนบริเวณของเอเชียกลางนะคะ ถึงที่ราบสูงมองโก เป็นภูมิภาคที่ไม่มีแม่น้ำใหญ่ๆไหลผ่านนะคะ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะคะ ก็แห้งแล้งนะคะ มีแต่ทุ่งหญ้าปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ คนที่อยู่ในภูมิภาคนี้เนี่ยจึงไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในที่เดียวไปตลอดได้นะคะ ต้องพาสัตว์เลี้ยงเนี่ยย้ายถิ่นเป็นประจำ นี่คือที่มาของการใช้ชีวิตแบบชนเผ่าเร่ร่อนค่ะ แม้ว่าคนในโลกใบนี้เนี่ยจะมีวิถีชีวิตหลาย ๆ แบบนะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็มีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่งที่แน่นอนมากเลยค่ะ คือความต้องการของเราเนี่ยไม่มีจำกัด แม้ทรัพยากรในโลกนี้เนี่ยจะมีอยู่อย่างจำกัด การแข่งขันกันเพื่อให้ได้ทรัพยากรเนี่ยทำให้เกิดสงครามระหว่างชนเผ่าต่าง ๆ นะคะ ชนเผ่าที่ชนะสงครามนะคะ ก็จะรวมชนเผ่าอื่นเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ และผู้นำชนเผ่าเนี่ยที่ชนะเนี่ยก็จะมีอำนาจและมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ในช่วง พันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ในจงหยวนนะคะ เริ่มมีอาณาจักรของชาวฮั่นค่ะมีการตั้งราชวงศ์จางและราชวงศ์โจวขึ้นมานะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ในบริเวณทุ่งหญ้าทางด้านเหนือนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยก็ต้องย้ายถิ่นฐานกันเป็นประจำนะคะ จึงไม่สามารถที่จะจัดตั้งการปกครองอย่างเป็นระบบเหมือนแบบที่เป็นอาณาจักรได้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีการเข้าร่วมกันหลวมๆแบบกับชนเผ่าหรือผู้นำที่มีอำนาจมากกว่าอยู่บ้างเหมือนกัน กลุ่มคนที่ดำเนินวิถีชีวิตที่ต่างกันเนี่ย ถ้าเผื่อว่าอยู่คนละที่แล้วไม่ยุ่งกันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมคะ แต่ว่าสงครามและการขยายตัวของอาณาจักรเนี่ยก็ทำให้ชาวฮั่นเนี่ยก็ต้องเริ่มไปมีความสัมพันธ์กับชนเผ่าอื่นๆที่อยู่รอบนอกจงหยวนอยู่ดี จึงได้เกิดแนวคิดขึ้นมานะคะ ที่เรียกว่ากฎระเบียบหัวหยีนะคะ ถูกพัฒนาขึ้นมาค่ะ หัว หมายความว่าชาวฮั่นค่ะ ส่วนหยีหมายถึงชนเผ่าอื่นๆนะคะ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยแปลตรงๆเนี่ยก็คือการแบ่งแยกระหว่างชาวฮั่นและกลุ่มคนอื่นๆ ชาวฮั่นเชื่อว่าพื้นที่ตรงลุ่มแม่น้ำหรือจงหยวนนั้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกค่ะ และโลกนี้เนี่ยควรจะปกครองโดยชาวฮั่น เพราะวัฒนธรรมของชาวฮั่นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนชนเผ่าที่พูดภาษาอื่นๆ หรือใช้ชีวิตแบบอื่น เป็นคนที่ไม่ซีวิไลซ์ค่ะ เป็นพวกป่าเถื่อนนะคะ ถ้าจะมาจงหยวนเนี่ยก็ต้องมีจิ้มกล้องมาด้วย นั่นก็คือมีเครื่องบรรณาการอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้เนี่ยคนนอกเนี่ยนะคะก็ไม่ควรที่จะแบบปฏิบัติการอะไรที่จะทำให้กระทบกระเทือนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวฮั่นอีกด้วยในยุคชุนชิวจ้านกัวนะคะ ซึ่งเป็นยุคที่มีหลายๆนครรัฐรบกันอย่างโหดร้าย เจ้าเมืองแต่ละคนเนี่ยก็พยายามจะขยายอิทธิพลและทำสงครามชนะรัฐอื่นนะคะ แล้วก็พยายามจะตั้งตัวเป็นผู้นำสูงสุดในแผ่นดิน พวกเจ้าเมืองเนี่ยก็เริ่มสั่งให้สร้างกำแพงระหว่างรัฐขึ้นมานะคะ เพื่อป้องกันการบุกรุกเข้ามาของทหารจากเมืองอื่นค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในภาคเหนือนะคะ ก็ทำให้พวกชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยต้องการที่จะขยายพื้นที่ในการใช้ชีวิตลงมาที่ลุ่มแม่น้ำหวงเช่นเดียวกัน ชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยเป็นนักรบที่เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรในทุ่งหญ้านั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ เหมือนว่าต้องทำสงครามกันตลอดเวลาเพื่อความอยู่รอดนะคะ ชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยจึงแทบจะเป็นนักรบกันหมดทุกคนเลยค่ะ พวกชาวบ้านที่เป็นชาวฮั่นนะคะ ที่มีอาชีพทำนาเลี้ยงสัตว์อยู่กับที่เนี่ยภายใต้ระบบการปกครองในระบบของเจ้าเมืองตลอดมาเนี่ยจะไปต่อสู้กับชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เหล่าเจ้าเมืองที่ดินแดนที่ติดกับพื้นที่ของชนเผ่าเร่ร่อนในทางด้านเหนือเนี่ยเช่นเมืองฉิน เมืองเจ้านะคะ และเมืองเยี่ยนเนี่ยก็ต้องหาตัวช่วยค่ะ โดยแต่ละเมืองนะคะก็เริ่มสร้างกำแพงบนชายแดนของตัวเองค่ะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ ในบริเวณพรมแดนของตัวเอง ไม่ให้ชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยเข้ามารุกรานได้ค่ะ และนี่ก็คือที่มาของกำแพงเมืองจีนนะคะ แต่เราจะเรียกว่าเป็นกำแพงเมืองจีนเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า ค่ะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เจ้าเมืองฉินนะคะ ได้รบชนะ หก เมืองอื่นค่ะ ตั้งจักรวรรดิฉินขึ้นมานะคะ แล้วก็ตั้งตัวเองเนี่ยเป็นฮ่องเต้คนแรกในประวัติศาสตร์จีนค่ะ ซึ่งก็คือจิ๋นซีฮ่องเต้นี่เองนะคะ ราชวงศ์ฉินเป็นยุคแรกในประวัติศาสตร์จีนนะคะ ที่สามารถรวบเอาอำนาจการปกครองแผ่นดินขนาดชิ้นใหญ่มากเนี่ยมาอยู่ในมือของฮ่องเต้เพียงคนเดียวได้นะคะ คนที่ทะเยอทะยานอย่างจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยพอได้อำนาจมาแล้วเนี่ยก็กังวลอยู่เรื่องเดียวละค่ะ นั่นก็คือทำยังไงจะไม่สูญเสียอำนาจค่ะ จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยก็ปกตินะคะ ก็กลัวว่าจะต้องตาย กลัวการถูกยึดอำนาจ กลัวการล่มสลายของจักรวรรดินะคะ จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยก็เลยทำทุกอย่างค่ะ เพื่อสืบทอดอำนาจตัวเองและแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองนะคะ นอกจากจะสั่งให้มีการสร้างที่ฝังศพอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่มีทหารดินเผาเนี่ยมาเฝ้าด้วยเป็นร้อยๆพันๆนาย อย่างที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยยังขึ้นชื่อในเรื่องความโหดค่ะ มีการสั่งปราบปรามคนที่วิพากษ์วิจารณ์หรือคนที่แสดงความไม่พอใจนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครที่ดูคลิปความรู้เรื่องลัทธิขงจื้อนะคะ ก็คงจะได้ทราบนะคะว่าบัณฑิตขงจื้อเนี่ยก็ถูกจับไปฆ่ จับไปฝังกันเยอะมากในสมัยของจิ๋นซีฮ่องเต้นี้นะคะขณะเดียวกันนะคะชนเผ่าเร่ร่อนในทางด้านเหนือเนี่ยก็มีการรวมตัวกันค่ะสร้างจักรวรรดิขึ้นมานะคะชื่อว่าจักรวรรดิซียงหนูค่ะการเติบโตของซียงหนูเนี่ยทำให้จิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยเครียดมากกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่าประเมินดูแล้วเนี่ยคิดว่าซียงหนูเนี่ยน่าจะล้มจักรวรรดิฉินได้นะคะจึงทำสงครามกับซียงหนูนะคะพยายามจะไล่ชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยออกไปให้ไกลที่สุดนะคะแล้วก็สั่งให้คนเอากำแพงที่เมืองเจ้าและที่เมืองเยี่ยนเนี่ยที่สร้างขึ้นมาในยุคจ้านกัวเนี่ยมาเชื่อมกันกับกำแพงรัฐฉินค่ะเป็นการก่อสร้างทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเลยนะคะเรียกว่ากำแพงยาวหมื่นลี้นะคะหรือว่าว่านหลี่ฉางเฉิงซึ่งก็คือกำแพงเมืองจีนเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองค่ะมีคนที่ถูกบังคับและเสียชีวิตในการสร้างกำแพงนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะทำให้ประชาชนเดือดร้อนและไม่พอใจรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะหลังจากที่จิ๋นซีฮ่องเต้เสียชีวิตไปไม่กี่ปีนะคะจักรวรรดิฉินเนี่ยก็ล่มสลายลงไปค่ะโดยที่จักรวรรดิซียงหนูนะคะไม่ต้องเสียเวลาหรือเสียแรงคนมาบุกโจมตีเลยค่ะแต่ว่าการล้มเนี่ยเป็นการล้มจากภายในนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยทนความโหดร้ายของผู้ปกครองไม่ได้ค่ะหลังจากที่จักรวรรดิฉินล่มสลายนะคะก็เกิดจักรวรรดิฮั่นขึ้นมาแทนค่ะในช่วงแรกๆของราชวงศ์ฮั่นนะคะสังคมเนี่ยยังพยายามจะฟื้นฟูตัวเองจากความวุ่นวายของสมัยราชวงศ์ฉินอยู่นะคะแต่การที่จักรวรรดิฮั่นเนี่ยกำลังอ่อนแอเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยสำหรับซียงหนูที่จะมาบุกแผ่ขยายอิทธิพลค่ะก็จะรออะไรล่ะคะจะรอให้เขาแข็งแรงก่อนหรือไงคุณใช่ไหมคะฮ่องเต้ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นค่ะคือจักรพรรดิฮั่นโกโจนะคะได้นำทหารเข้าสู้รบกับซียงหนูค่ะแต่ว่าก็ปรากฏว่าก็พ่ายแพ้อย่างหมดรูปเลยนะคะน่าอนาจใจมากแต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยจักรวรรดิฮั่นเนี่ยก็ไม่สามารถจะเกณฑ์แรงงานราษฎรไปสร้างกำแพงได้อีกแล้วค่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นการกระทำที่ไม่ popular มากๆเลยนะคะในที่สุดเนี่ยราชวงศ์ฮั่นก็เลยคิดหาวิธีอื่นในการป้องกันการรุกรานของซียงหนูค่ะจักรพรรดิฮั่นโกโจนะคะจึงแก้ปัญหาด้วยวิธีการทางการทูตนะคะซึ่งเป็นวิธีที่คลาสสิกมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเมื่อเอาชนะไม่ได้ก็แต่งงานด้วยซะเลยค่ะราชวงศ์ฮั่นเนี่ยใช้วิธีส่งเจ้าหญิงและสาวงามไปแต่งงานกับคนในราชวงศ์ของซียงหนูนะคะพร้อมกับส่งของขวัญต่างๆเช่นเหล้าข้าวผ้าไหมไปประกอบแพ็กเกจด้วยนะคะนี่คือนโยบายที่เรียกว่าเหอชินค่ะซึ่งถ้าแปลตรงๆนะคะก็คือการสร้างความเป็นญาติแต่จริงๆเนี่ยก็คือการจิ้มกล้องให้ซียงหนูนั่นเองนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากจะยอมรับความจริงข้อนี้ค่ะเพราะว่าตามกฎระเบียบหัวหยีแล้วเนี่ยที่เป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะซียงหนูเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายมาจิ้มกล้องให้จักรวรรดิฮั่นไม่ใช่จักรวรรดิฮั่นไปจิ้มกล้องให้ซียงหนูค่ะคือเรียกว่าเป็นการเสียฟอร์มนะคะด้วยเหตุนี้นะคะในช่วงต้นของสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะฮ่องเต้เนี่ยก็ได้ใช้การแต่งงานนะคะแล้วก็ใช้ของขวัญในการแลกกันกับสันติภาพกับซียงหนูค่ะแต่สิ่งที่พวกผู้ปกครองชาวฮั่นเนี่ยยังควบคุมไม่ได้นะคะก็คือสังคมชนเผ่าเร่ร่อนเนี่ยคือไม่ได้เหมือนกับสังคมชาวฮั่นนะคะที่มีกฎระเบียบควบคุมอย่างมีระบบนะคะแต่ว่า คนบนทุ่งหญ้าเนี่ยแต่ละชนเผ่าเนี่ยก็อยู่ห่างไกลกันค่ะผู้นำของซียงหนูเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้อย่างทั่วถึงขนาดนั้นนะคะจึงมีชนเผ่าอื่นๆค่ะที่อยู่ตามชายขอบเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจของใครจริงๆนะคะยังคงเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวฮั่นอยู่เป็นระยะระยะค่ะจนถึงสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่นะคะซึ่งบอกว่าจะไม่ยอมทนอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไปค่ะจึงมีการส่งทหารนะคะไปทำสงครามกับซียงหนูค่ะแล้วก็พยายามที่จะส่งทูตไปยังอาณาจักรทางตะวันตกนะคะเพื่อหาพันธมิตรที่จะช่วยกันสู้กับซียงหนูค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะมีการเริ่มบูรณะและสร้างกำแพงเมืองจีนส่วนต่อขยายค่ะทำให้เกิดกำแพงเมืองจีนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ขึ้นมานะคะที่สร้างในสมัยราชวงศ์ฮั่นค่ะซึ่งกำแพงนี้เนี่ยมีความยาวเกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยนะคะเป็น section ของกำแพงที่ยาวที่สุดในทั้งสามเวอร์ชันเลยค่ะหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าหลังจากเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ แล้วเนี่ยในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยทำไมกว่าจะมาสร้างกำแพงเพิ่มอีกทีนึงก็มาทำกันตอนสมัยราชวงศ์หมิงนะคะซึ่งก็ผ่านเวลามาอีกตั้งพันกว่าปีแล้วในช่วงพันกว่าปีนั้นน่ะทำไมไม่มีใครสร้างกำแพงเพิ่มอีกจักรวรรดิฮั่นนะคะสามารถเอาชนะซียงหนูได้ในสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่ค่ะแต่ความล่มสลายของจักรวรรดิซียงหนูนะคะไม่ได้หมายความว่าชนเผ่าเร่ร่อนจะหายไปไหนนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการต่อสู้กับซียงหนูอย่างยาวนานเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ชนเผ่าเร่ร่อนถอยห่างออกไปจากจักรวรรดิฮั่นแต่อย่างใดค่ะแต่กลับทำให้ชนเผ่าเร่ร่อนและวัฒนธรรมของพวกเขาเนี่ยเข้ามาที่จงหยวนมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าในการต่อสู้กับซียงหนูเนี่ยทหารของชาวฮั่นเนี่ยก็จำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการสู้รบของชนเผ่าเร่ร่อนใช่ไหมคะเพื่อเป็นการรู้เขารู้เรานะคะและเพื่อให้มีกองกำลังปกป้องพรมแดนบางส่วนจักรวรรดิฮั่นเนี่ยก็ได้สร้างพันธมิตรกับชนเผ่าเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ใกล้กำแพงเมืองจีนไปพร้อมๆกันด้วยค่ะในช่วงปลายของราชวงศ์ฮั่นนะคะซึ่งก็คือยุคที่บางคนอาจจะเคยอ่านในนิยายสามก๊กนะคะเป็นอีกยุคนึงที่อำนาจของศูนย์กลางเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็มีหลายๆเมืองเนี่ยสู้รบกันนะคะในขณะที่สังคมชาวฮั่นกำลังระส่ำระสายเนี่ยชนเผ่าเร่ร่อนต่างๆที่เคยอยู่เหนือกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็ย้ายลงมาที่ลุ่มแม่น้ำหวงเรื่อยๆค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยชาวฮั่นก็ค่อยๆขยายพื้นที่ชีวิตค่ะจากจงหยวนเนี่ยไปถึงลุ่มแม่น้ำแยงซีนะคะชนเผ่าเร่ร่อนนะคะที่ย้ายลงมาในจงหยวนเนี่ยก็ได้รับเอาอิทธิพลจากวัฒนธรรมของชาวฮั่นค่ะนอกจากจะเริ่มอยู่ติดที่แล้วเนี่ยยังรับเอาระบบการเขียนและกฎระเบียบทางสังคมของชาวฮั่นเข้าไปด้วยนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์เนี่ยยังเถียงกันอยู่เลยค่ะว่าราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถังนะคะถือเป็นจักรวรรดิของชาวฮั่นได้หรือไม่เพราะผู้ปกครองเนี่ยมีเชื้อสายชนเผ่าเร่ร่อนอยู่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็พูดได้ว่าจงหยวนเนี่ยไม่ใช่พื้นที่เฉพาะของชาวฮั่นกำแพงเมืองจีนเนี่ยที่เคยเป็นเส้นขอบนะคะระหว่างสังคมชาวฮั่นที่ทำเกษตรกรรมและอยู่ติดที่นะคะกับชนเผ่าเร่ร่อนนะคะที่อยู่นอกกำแพงเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นเส้นแบ่งที่แยกคนสองกลุ่มนี้ได้ชัดเจนอีกต่อไปค่ะในศตวรรษที่ สิบสาม นะคะจักรวรรดิมองโกเนี่ยซึ่งเป็นจักรวรรดิของชนเผ่าเร่ร่อนนะคะก็ได้มาล้มราชวงศ์จินและราชวงศ์ซ่งนะคะตั้งเมืองหลวงที่ปักกิ่งค่ะภาษาจีนเรียกสมัยนี้ว่าราชวงศ์หยวนนะคะในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน พันสามร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวฮั่นชื่อจูหยวนจางค่ะนำกำลังทหารเข้าสู้รบและชนะสงคราม ไล่ชาวมองโกออกจากจีนนะคะ แล้วตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมาค่ะ แม้ว่าจะเป็นจักรวรรดิของชาวฮั่นนะคะ ราชวงศ์หมิงเนี่ยก็พยายามจะปฏิบัติตามระบบการปกครองของชาวมองโกนะคะ และสร้างกำลังทหารที่แข็งแกร่งค่ะ ตอนช่วงต้นของราชวงศ์หมิงนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นจะต้องสร้างกำแพงเมืองจีนค่ะ เพราะชนะสงครามกับชาวมองโกได้แล้ว อีก สามร้อย ปีต่อมานะคะ ในศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ จักรวรรดิหมิงเนี่ยจึงเริ่มรื้อฟื้นการสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมาอีกค่ะ เนื่องจากว่าก็โดนชาวมองโกเนี่ยกลับเข้ามารุกรานอีกแล้วนะคะ กำแพงเมืองจีนเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนี่ยก็เลยเริ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลาก่อสร้างอยู่เกือบ แปด ปีนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานมหาศาลเสียเงินมากมายเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดการบุกรุกของชาวมองโกได้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ชาวมองโกนะคะที่เข้ามาล้มราชวงศ์หมิง แต่ว่าเป็นชาวแมนจูค่ะ ซึ่งเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้เข้าโจมตีและล้มล้างราชวงศ์หมิงไปในที่สุดนะคะ และชาวแมนจูค่ะ ก็ก่อตั้งราชวงศ์ชิงขึ้นมานะคะ ปกครองประเทศจีนต่อไปในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ชาวแมนจูนะคะ จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นชนเผ่าเร่ร่อนสักทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่ตั้งรกรากอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนค่ะ ชาวแมนจูนะคะ ใช้ระบบการปกครองที่เรียกว่า แปด กองธงค่ะ มาบริหารชาติพันธุ์ต่างๆในแผ่นดินนะคะ เนื่องจากจากประสบการณ์ที่อยู่ทางด้านเหนือมานานเนี่ยทำให้ชาวแมนจูเนี่ยทราบดีว่าการสร้างกำแพงเนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันจักรวรรดิจากการบุกรุกของชนเผ่าเร่ร่อนสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เพราะว่าชาวแมนจูเองเนี่ยในฐานะชนกลุ่มน้อยนะคะ ต้องมาปกครองชาวฮั่นซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ระบบการปกครองที่ดีจึงสำคัญกว่าการสร้างกำแพงค่ะ ในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะ จึงไม่ได้มีการสร้างกำแพงเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงปลายราชวงศ์ชิงนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ยุคสร้างความเป็นชาติในนิยามของชาติปัจจุบันนะคะ จึงเกิดวาทกรรมที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นชาวฮั่น ชาวแมนจู หรือชาวมองโกเนี่ย หรือว่าจะเป็นชาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนล้วนเป็นคนจีนค่ะ ประวัติศาสตร์ของกำแพงเมืองจีนนะคะ ที่สะท้อนความแบ่งแยกกันระหว่างกลุ่มชนต่างๆเนี่ยจึงหายไปจากความทรงจำของคนจีนในปัจจุบันค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงกำแพงเมืองจีนนะคะ ก็จะถูกพูดถึงในฐานะที่เป็นมรดกสำคัญทางสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ของชาวจีนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวลองมาทำโพลกันอีกอันหนึ่งดูนะคะ อยากจะทราบความคิดเห็นของคุณผู้ชมค่ะว่าคุณผู้ชมคิดว่าการสร้างกำแพงระดับประเทศเนี่ยยังได้ผลหรือไม่ในปัจจุบันค่ะ กดหนึ่งไม่ได้ผล กดสองได้ผล กดสามได้ผลทางสัญลักษณ์ค่ะ กดเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจาก SpokeDark นะคะ ก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ กดเลยค่ะ